มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลขอ่างน้ำมนต์ฤๅษีเณร มาแล้วค่ะ เลขอ่างน้ำมนต์ อีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะถึงวันประกาศรางวัล ประจำวันที่ สิบหก กันยายน หกสี่ หลายคนยังคงเดินทางหาเลขเพื่อนำไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ หวังที่จะถูกรางวัลใหญ่กลายเป็นเศรษฐีบ้าง ล่าสุดค่ะ สิบสาม กันยาที่อาสมฤๅษีเณรนะคะ อยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลโพแตง อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ช่วงใกล้วันออกรางวัลพบว่ามีประชาชนเดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่น ปู่ฤาษีพรหมเมธที่สูง สามสิบสี่ เมตร กุมารเจ้าสัวเฮง รวมไปถึงศาลาบุญช่วยหน้าพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธนะคะ ต่างมีประชาชนแวะเวียนไปถ่ายภาพหลายๆมุมในอ่างน้ำมนต์ที่ปรากฏเป็นตัวเลขหยดเทียนสีแดง เพื่อหวังจะได้โชคได้ลาภไปซื้อเลขนะคะ โดยปรากฏเป็นเลข ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด แปด และ เก้า ลอยจับกลุ่มกันอยู่นะคะ บรรดานักหาเลขต่างพากันจับคู่ตัวเลขไปซื้อลอตเตอรี่ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะที่จับคู่ตรงกันจะเป็นเลข แปด ห้า เก้า สอง แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด นะคะ ตัวเลขดังกล่าวนะคะ เกิดจากอาจารย์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณทำพิธีจรดตัวเลขเรียกว่าเลขโสรสรตะนะคะ เป็นพิธีกรรมทางโบราณ จากนั้นต่างรีบไปที่แผงลอตเตอรี่นะคะ ที่บริเวณอาสมฤาษีเณร และซื้อจนเกลี้ยงแผงค่ะ ทั้งนี้นะคะ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ